โอเคนะครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนที่ติดตามช่องมะพร้าวซิ่ง Channel ด้วยนะครับผมนะ ตอนนี้เราก็ มาขี่รถเล่นนะผมนี่มาอีกแล้วนะครับคลิปก่อนก็จันใจคลิปนี้น้องโซนิกหัวโตนะครับผมมากับเสี่ยอันเช่นเคยนะครับผมเราก็มีแต่เวฟเราก็ขี่เวฟนะครับ <laughs> นะครับผม ก็เราก็จะไปขี่รถเล่นกันนะครับผมสี่เลนนะครับ เสี่ยอันจะโซนิกมาลองนะครับผมเนื่องจากเสี่ยอันไล่สเตอร์นะครับผมนะ เอาโซนิกมาลองนะครับผมนะเนื่องจากเสี่ยอันไล่สเตอร์ใหม่นะครับผมนะถ้าเสียงดังก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับผมนะก็เปิดคลิปเลยนะครับผม ก็เมื่อกี้มีตลาดนะผมนะก็เลยต้องมาทางเลี่ยงนะผม <laughs> เข้าป่าเข้าทุ่งมาเลยนะผมนะ เราก็จะเอาโซนิกไปลองนะครับผม รถเราเหมือนจะเครื่องเริ่มไม่แน่นแล้วนะผม รู้สึกควันออกอีกแล้วนะครับโอ้หลังจากที่ไปขี่มานะครับคลิปก่อนหน้านี้ก็ควันออกแล้วครับผม <laughs> ออกอีกแล้วนะผม ดูดิควันโชยนะครับผม เราก็จะไปซีเรนกันนะครับผมนะขี่รถเล่นชิวๆกันนะครับผมนะ ก็เวลาเราไปเราก็ไปแค่สองนะครับผมนะไม่ค่อยอยากไปเยอะนะครับผมอันตรายไม่อยากเอาคนอื่นมาเสี่ยงด้วยนะครับผมเวลาขี่รถแบบนี้นะครับผม ส่วนมากเวลานี้นะครับเป็นเวลาที่ คุณพ่อมานะผม แต่วันนี้เราเปลี่ยนเส้นนะผมตอนแรกชอบเล่นเส้นนู้นทีนี้มาเล่นเส้นฝั่งนี้นะผมไม่รู้ว่าจะจ๊ะหรือเปล่านะ ถ้าจ๊ะก็ซวยไปนะครับ ประมาณนี้อันนี้เขาตั้งด่านอะไรเอ่ย ดื้อดื้อดื้อเรามากับซุปเปอร์ซิ่ง เราก็มากับซุปเปอร์ซิ่งนะครับผม เดี๋ยวเราออกไปดูก่อนนะผมนะ เราขี่ออกก่อนนะผม เราก็ขี่ออกก่อนนะครับ ชมวิวไปนะครับผมร้อนนะผมร้อนร้อน ร้อนจัดประหลัดบอกนะครับผม รู้สึกรถมันอืดนะผมอืดนิดนึง เนี่ยมันหมด เนี่ยรถมันเหมือนขัดๆนะผมนะ รอบนี้ไม่ค่อยตึงนะผมไม่ตึงแล้ว เอาไปอัดแล้วมันไม่ตึงนะผม อาการก็ ไม่ตึงนะผมไม่เหมือนวันนั้นนะไม่เหมือนวันที่ขี่กับจันฉายนะผม เป็นบูบูบ้าๆไปนะผมนะเนี่ย มือไม่ตึงเท่าไหร่นะผมนะ ก็เราจะมาสีเลนจะจ้าเอหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะทุกคนนะครับผม มาดูกันนะผมนะ ขี่แค่รอบเดียวพอนะน้องๆนะ นะครับ โอ้โหหมอบไปแล้วนะผมหนูสายหมอบนะครับผมนะ รอเสียอันก่อนนะผม ควันออกแล้วผม ควันออกแล้วผมนะ ควันออกเยอะเลยเนี่ย บิดออกนี่ควันออกแล้วผมเครื่องหลวมนะครับผมนะโอเคนะครับผมเราก็จะไปกันแล้วนะผมนะเอารถเสียนมาลองสเตอร์นะผม ก็เนี่ยครับประมาณนี้นะ ไปแล้วผมนะ โอ้ ไปแล้วผมนะตามหลังโซนิกไปแล้วนะผมนะ ไปแล้วไปแล้ว โอ้ โอ้จวดเกินตามไม่ทันนะผม โอ้โหเสียนโคตรจวดนะครับ ตามไม่ทันนะผม เสียนโคตรเร็วนะผมโซนิกโคตรจวดเลย โอ้โหรถเสียอันทำแบบจวดนะผมไม่รู้ว่าขึ้นเท่าไหร่นะ GPS แต่ว่าจวดเนี่ยครับผม แต่วันนั้นเราเครื่องรวมเลยนะครับผมนะ ก็เรา เลี้ยวนี่ได้ไหม อยากเลี้ยวนี่วะ นะครับ เลี้ยวนี่ดีกว่านะครับผมไม่อยากไปเสี่ยงฝั่งโน้นนะทุกคนนะครับ โอ้ยควันออกเยอะจัด รถก็ ลูกสูบไม่ค่อยดีนะผม ดูแสนจะมาแล้วผม รถไม่ค่อยมีกำลังอัดนะครับ มันไม่สู้ดีนะครับผมนะ จานอยู่ข้างหลังนะผม เราก็จะมาขี่เล่นประมาณนี้นะผมนะ รู้สึกรถเป็นแปลกๆนะครับผมนะ เดี๋ยวคงน่าจะได้จอดนะผม เพราะว่ามันไม่สู้ดีนะผมอาการ ครับ เสียอันอยู่ข้างหลังนะผมก็นั่งขับนะผมนะรถเสียอันเร็วกว่ารถผมนะเดี๋ยวผมขับเล่นตรงนี้ดีกว่านะ รถ10 ล้อนะผม โอ้ย10 ล้อจะเลี้ยวมาเนี่ย รถเราก็ประมาณนี้นะผมนะ มันควันออกอ่ะมันไม่ฟิตนะผม เราเปิดเยอะไม่ได้เปิดเยอะมันไม่วิ่งนะผม ดู รถเราวิ่งไม่ออกนะครับ ผมว่าไม่ไหวนะผม เอาเรื่องนะครับตอนนี้สภาพ รถน่าจะแย่นะครับผมตอนนี้ ดูอาการนะครับผมน่าจะแย่นะครับ ดู ตามหัวโตไม่ทันแล้วครับผม <laughs> หัวโตก็แรงโพดนะครับผม โอ้ทำไมรถเป็นอย่างนี้เนาะ มันจะได้เปลี่ยนเสื้อลูกจริงๆได้นี่นะครับ ถ้าเป็นแบบนี้คงได้เปลี่ยนเสื้อลูกนะครับผมนะครับ อันนี้ผมไม่ได้พูดเล่นนะน้องๆนะ นะครับเหมือนจะได้เปลี่ยนเสื้อลูกจริงครับผม ไปไหนนี่ จะเข้านู่นเหรอ ไปเข้าฝั่งนู้นไป ขี่รถเล่นนะผมไป รถก็ไม่ค่อยได้เท่าไหร่ครับผม นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมรถมันวิ่งไม่ค่อยได้นะผม รถเราวิ่งไม่ออกนะผม น่าจะหมดกำลังอัดนะครับผม หลวมไปแล้วนะผมนะ วิ่งไม่ได้นะผมนะ วิ่งไม่ออกนะผมรถ ก็ขับชิวๆนะผมวิ่งไม่ออกก็ขับชิวๆนะผมนะ โอ้ไหนวะ ยานเรามาแล้วผม อาการไม่สู้ดีนะครับผมนะครับ ตอนนี้รถอาการไม่สู้ดีนะครับผม โอ้ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวแบบนี้ไม่ไหวนะน้องๆนะ อาการไม่สู้ดีนะผม อาการรถไม่สู้ดีนะครับผม โอ้ ดีใจเลย <laughs> เอาเรื่องเอาเรื่องไปแล้ว ขอดูหน่อยขอดูหน่อย โอ้ยเกินไป <laughs> วิ่งขึ้นโนนนะครับนี่ โอ้โห โอ้โห รู้สึกว่าทำไมรถอาการแปลกๆนะครับ โอเคนะครับผมคลิปนี้มันก็จะประมาณนี้นะครับผมนะ รถเป็นแปลกๆนะสงสัยมันต้องได้เปลี่ยนเสื้อลูกนะครับผม ควันออกนะครับผม สงสัยต้องเปลี่ยนเสื้อลูกนะครับผมมันไม่แน่นนะครับผมนะ เดี๋ยวรอนะครับผมรอมีตังค์นะครับผมเปลี่ยนแน่นอนนะครับผมนะ ตอนนี้ก็ขี่ไปก่อนนะครับทุกคนนะครับผม ก็ไม่ทันเสียหรอกนะครับผมเสียจวดเกินนะครับผมนะ ก็ฝนก็จะตกนะครับผมเดี๋ยวปิดคลิปแค่นี้เนาะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องมะพร้าวซิ่ง Channel ด้วยนะครับผมจะชอบคลิปแบบนี้เราก็จะมาขี่รถเล่นกันเรื่อยๆนะครับผมนะโอเคครับขอบคุณครับ